ทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะอ้าววันนี้ อ่านะคะนั่งให้เรียบร้อยค่ะ คุณครูนะคะก็มี สิ่งงานชนิดหนึ่งนะคะผลงานเรียนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสื่อนะคะสื่อการสอนของวิชาภาษาไทย วันนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องของคำควบ คำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้มาแล้วนะวันนี้เราจะมาทำสื่อนะคะทำสื่อซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ย อ่านแล้วก็เขียน คำควบกล้ำได้ถูกต้องนะคะสื่อของครูจะมีรูปร่างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะข้างในเขาเรียกว่า pop up นะคะอ่าเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ย ด้านหน้าจะมีข้อความเขียนไว้เช่นอันนี้เขียนว่าอะไรเอาช่วยกันอ่าน
คำควบกล้ำแท้
อะไรคะ
ปอ รอ
หมายความว่าในนี้ จะมี อะไรคะ คำควบกล้ำแท้ที่มีตัวสะกดเป็นตัวตอรอ
ปอรอ
ตอรอนะคะข้างในก็จะมีคำอย่างเช่นคำแรกอ่านว่าตรวจนะคะคำนี้อ่านว่าเตรียมอ่าอันนี้อ่านว่าตรอกอันนี้อ่านว่าตรมนะคะอ่ะทีนี้ pop up เนี่ยมันจะสามารถตั้งกับ โต๊ะได้นะคะตั้งกับพื้นได้ด้วยนะคะเพื่อความสวยงามของสื่อนะคะเราก็จะมาตั้งตั้งเอาไว้ ตั้งไว้อย่างนี้นะคะเนี่ยตั้งได้ด้วยนะคะ มาดูว่า วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกก็จะมีเป็นใบ คำกับใบหน้าปกนะคะอันนี้นะคะแล้วก็จะมี ไม้บรรทัด นะคะอะไรคะ มีดหรือว่าคัตเตอร์ กาวแล้วก็ กรรไกรนะคะอ่ะเดี๋ยวทุกกลุ่มนะคะแบ่งกลุ่มตามที่ครูแบ่งไว้ให้แล้วเอานั่งหันหน้าชนกันเลยค่ะนั่งหันหน้าใกล้ๆกันแต่ไม่ต้องใกล้มากนะคะเนื่องจากโควิดแบบนี้นะคะแต่ละกลุ่มนะคะให้หัวหน้ากลุ่มหรือว่าตัวแทนกลุ่มออกมารับอุปกรณ์ได้เลยค่ะ ส่วนไม้บรรทัดของทุกกลุ่มมีกันแล้วนะคะ อ้าวกลุ่มที่สามรับข้างล่างได้เลยค่ะ อ้าวกาวด้วยนะคะกาวค่ะ
เอาหน้าไป
กลุ่มนั้นอีกกลุ่มหนึ่งไปหยิบที่โต๊ะครูได้เลยนะคะ อ่าแล้วนั่งให้เรียบร้อยค่ะนั่งให้เรียบร้อยค่ะ
กล้องดิ
โอเค
<laughs> นักเรียนยังทำไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องฟัง ยังยังไม่ให้หยิบนะคะ ให้วางไว้ก่อนนะคะ อ่าแล้วทีนี้นักเรียนก็ฟังนะคะว่าครูให้ทำอย่างไร เรายังไม่รู้ขั้นตอนการทำเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าหน้ามาด้านนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ใช่ ครูให้อุปกรณ์ไปก็จริง แต่เรายังไม่ได้อธิบายกัน เพราะฉะนั้นมาฟังวิธีการทำก่อนว่าเราทำกันอย่างไรนะคะ อ่ะใบนี้คือใบที่มีคำนะคะ ส่วนใบนี้เขาเรียกว่าปกนะคะ เวลาจะใช้ให้ให้ทำไมคะพับครึ่ง แต่ว่าเราต้องนำทั้งสองใบนี้มาประกบติดกันนะคะ แล้วจึงจะพับได้ทั้งสองใบ แต่ว่าก่อนจะพับ เราต้องทากาวใบนี้กับใบนี้ให้มาติดกันก่อน ก่อนจะทาต้องทำอะไรก่อน ตัด ถูกต้องนะคะ ตัด ทีนี้การตัดเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือไม้บรรทัดกับ
คัตเตอร์
คัตเตอร์นะคะ วิธีการตัดให้นักเรียนดูสังเกต เอาหยิบขึ้นมาค่ะ สังเกต เห็นเส้นไหมคะ เส้นในในกระดาษ
เป็นดำๆนะ
เส้นในกระดาษเนี่ยจะมีเส้นทึบกับเส้นประ อ่ะสังเกตดูค่ะ หยิบสังเกตเลยค่ะ มีไหมเส้นทึบ
เห็นไหม
เส้นทึบคือเส้น
ตรงเส้นดำ
เส้นแบบนี้คือเส้นทึบ
หยิบขึ้นมาสังเกต
แต่ถ้าเส้นประจะเป็นจุดๆใช่ไหมคะ อ่า จะเป็นจุดๆๆๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหม
เห็นค่ะ
นักเรียนจะต้องใช้ไม้บรรทัดเนี่ยทาบลงไปที่เส้นทึบ ตรงไหนที่เป็นเส้นทึบให้นักเรียนทาบลงไป แล้วก็เอาคัตเตอร์นะคะ เอาคัตเตอร์นะคะกรีดค่ะ กรีดเฉพาะตรงที่เป็นรอยเส้นทึบเท่านั้นนะคะ กรีดเฉพาะตรงที่เป็นรอยเส้นทึบเท่านั้น การใช้มีดเนี่ยนักเรียนต้องระมัดระวัง กรีดอย่าให้มันเลยนะคะ ให้มันพอดี ให้มันพอดี เนี่ย เนี่ยครูกรีดเฉพาะตรงเส้นทึบเท่านั้น ก็จะเป็นรูอย่างนี้ เนี่ยเป็นช่องอย่างนี้นะคะ ต้องระมัดระวังมืออย่าให้ไปโดนมีดนะคะ อ่ะพอขีดเส้นทึบเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนทากาวไปที่ด้านหลังนะคะ ทั้งแผ่นเลย เอาเฉพาะริมเท่านั้นนะคะ ด้านหลังตอนเฉพาะตรงริมเท่านั้น ตรงที่ตรงกลางเนี่ยห้ามทา เพราะอะไร อ่านเรียนดูนะคะ ถ้าเราทาไปหมดเลย มันจะไม่ pop up ค่ะ มันจะไม่ดึงออกมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทาเฉพาะตรงริม แต่ก่อนที่จะทา ขั้นตอนนี้ให้นักเรียน ลองดูก่อนนะคะ ลองดูก่อนเอามาทาบแล้วเราก็พับนะคะพับดูก่อนแล้วเราก็จับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดึงส่วนที่มันเป็นรอยปะนะเอามาพับนะคะ ใช้พับเอานะคะ ตรงเส้นประนักเรียนต้องพับตรงที่เป็นรอยเส้นประ ตรงที่เป็นส่วนที่ไม่ใช่เส้นประเราไม่ต้องพับ นี่นะคะ พับตรงที่เป็นรอยเส้นประเท่านั้นนะคะ ตรงที่เป็นรอยเส้นประที่ครูบอกว่าไม่ต้องตัดน่ะ ให้นักเรียนพับ พับให้เกิดรอยนี่นะคะ มันก็จะกลายเป็น pop-up ขึ้นมาให้นักเรียนเห็นเลย แต่ทีนี้มันจะไม่ชัดเจนถ้าเราไม่ทากาว เราต้องทากาวก่อนนะคะ โดยทาเฉพาะตรงริมเท่านั้นนะคะ ริมริม ริมขอบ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 ทั้งสี่ด้าน แล้วนำมาติดลงไปในแผ่นนี้ ตรงกลางต้องทากาวไหมคะนักเรียน ไม่ต้อง ถ้าทากาวมันจะไม่ขึ้นมาทันทีเลย มันจะกลายเป็นรูปธรรมดาและมันจะไม่ pop-up เลยนะ ทีนี้ขั้นนี้ให้นักเรียนฝึกทำอะไรก่อน ตัดก่อนนะคะ ตัดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอนทีละขั้นละขั้นให้ได้นะคะ
ค่ะ
ลองกรีดสิ กรีดเลยค่ะ กรีดเส้นเขียว อ่า เอา เอากันคัตเตอร์ออกมา คัตเตอร์ให้มันดีๆสิ ทำไมทำ ทำท่าอย่างนั้นนะ เธอต้องมานั่งทางนี้ ลองดูนะคะ
เร็ว
ฝึกดูนะคะ ฝึกหัดดู
เสียบ
อะไรวะ
ไม่ขาดอ่ะ เธอต้องเอาคัตเตอร์ ยาวๆยาวๆยาวเดี๋ยวก็โดน
อ่าเร็วๆโอ้ยโอ้ยมึงทำ
อ้าว นักเรียนทุกคนเสร็จกันแล้วยังคะ อ้าว โชว์ผลงานของนักเรียนขึ้นมาให้ครูดูเลยค่ะ โน่นนะคะโน้นอันนี้ อันนี้ อันนี้ก็พอใช้ได้นะคะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าฝีมือการตัดก็โอเคอยู่นะคะ ใช้ได้นะคะ ทีนี้พอนักเรียนได้แล้ว ลองอ่าน ลองฝึกอ่าน ครูให้เวลาฝึกอ่านสองนาที อ่า ช่วยกันฝึกอ่าน เดี๋ยวครูจะให้อ่านพร้อมๆกันนะคะ ครูให้นักเรียนอ่านพร้อมๆกัน
อันนี้
ภาษาได้เรื่องภาษาได้เรื่อง
ลิง
นักเรียนไม่ต้องเข้าใกล้กันมากนะคะโควิดแบบนี้เราต้องอยู่ห่างๆกันหน่อยนะคะใส่แมสให้ดีปิดจมูกให้มิด
แกงกันมาเชียว
สาม สาม
กลุ่มไหนอ่านได้แล้ว ยกมือบอก อ้าว อ่านพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
สาม สี่ สี่ สาธาสัทธา สี่ สา ปา ใส อา สง เสือ จริงใส ใส ใส
ใส่
ยังไม่ถูกต้องนะคะไม่ใสค่ะ
ใสใส
เอาใหม่ค่ะอีกครั้งหนึ่ง
สาม สี่
ไม่ได้เลยอ้าวไปฝึกอ่านใหม่นะคะยังใช้ไม่ได้ค่ะอ่ามากลุ่มนี้ค่ะ อ่าได้ยังคะกลุ่มนี้ได้ยัง อ่ายังไม่ได้ไม่เป็นไร
ฉะเชิงเทรา
กลุ่มนี้ได้ไหมคะ ยังไม่ได้คำไหนไม่ได้ถามครูได้นะคะ โสมนัสค่ะ
โสมนัส ฉะเชิง
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิง
อ่าคำไหนไม่ได้อีกคะ
เซอ นนทรีพุทธา สวง สี สัทธา
ศรัทธาใช่แล้วค่ะศีรษะ
ปา ใส
ปราศัย
ปา ใส อา สง
เสริญค่ะเสริญ
เสริม จริง
ไซ
ใส
อ่าได้ยัง อ่าลองอ่านอีกครั้งหนึ่งอ่าลอง
เก้า เศรษฐี
สีสอรออีสีค่ะ
สี
อ่าไม่เอายังไม่ได้อ่าฝึกไปต่อเอากลุ่มนี้ได้แล้วกลุ่มนี้ได้แล้วลอง
เธอ นนทรีพุทธาสวง ใส ซับ แซ่เสา โสมนัส ฉะเชิงเทรา
อ้าวเก่งมากกลุ่มนี้ได้แล้วตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวกลุ่มอื่นเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนได้ทำก็คือ pop up คำควบกล้ำนะคะให้นักเรียนไปฝึกอ่านแล้วถ้าอ่านได้แล้วเนี่ยให้มาเอาชุดต่อไปไปฝึกอ่านจากที่ครูทำไว้ให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ